ทำรถสูงคนดันเตี้ย
รถสูงรถสูง
ไม่ ต้องต่อขาแล้วเตี้ย ต่อได้ไงอ่ะ อยู่ในโรงบอล
ทำไมน้ำท่วมเหรอ
มันเศษอะไรเต็มไปหมด
ไม่รบกวนไม่รบกวนการทำงานนะ
สวัสดีครับช่างลำดับการเลือกตั้งนะครับ
ทองคำ
คุณยายทองคำอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
เนี่ยปี 80
80แล้วใช่ไหมครับ คุณยายออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกการเลือกตั้งไหมครับผม
ใช่ทุกครั้ง
ตลอดมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทั้งสสทั้งอบจทั้งสจทั้งสทใช่ไหมครับ
จ้า
แล้วปีนี้ยายก็ออกมาเลือกตั้งนายกเทศมนตรีกับสมาชิกเหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วยายบ้านอยู่ไหนนี้ครับ
เนี่ยอยู่เนี่ย แยก10เนี่ย
อ๋อแยก10นะครับ
บ้านยายมี3คน
มี3คนใช่ไหมครับยายเป็นคนโตใช่ไหมครับ
เป็นแม่
อ๋อเป็นแม่ใช่ไหม
ลูกสาว
อ๋อ
ก็รู้จักแต่คนเก่า
ๆรู้จักคนเก่าๆใช่ไหมครับ แต่ว่ายายก็มีในดวงใจอยู่แล้วใช่ไหมครับ โอเค
ผลงาน
อยากฝากอะไรไหมครับเรื่องสมมตินะครับเรื่องขยะเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรเนี่ยยายฝากบอก
นี่แหละสองอย่างนี่แหละ น้ำท่วม
ครับ ยังไงครับน้ำท่วมยังไงครับ
แม่เมื่อคืนท่วมแล้วท่วมบ้านเลย
แถวไหนครับน้ำท่วม
เข้าไปในบ้านเลยอ่ะ
ในซอยไหนครับ
อ๋อ แยก10อ่ะอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ
ซอยติวานนท์3ใช่ไหมครับ แยก10ซอยติวานนท์3ใช่ไหมครับเดี๋ยวเผื่อท่านนายกเขาเห็นแล้วจะได้ลงมาช่วยแล้วก็
แล้วแต่ก็จะทำให้
อ๋อครับ